พูดคุยในหัวข้อเรื่องที่ว่าอริยสัจสี่ที่โรงเรียนไม่ได้สอนนะครับจำได้ไหมว่าคาบพระพุทธศาสนาที่เราเรียนในโรงเรียนนะครับสมัยประถมมัธยมอะไรอย่างเงี้ยอ่า เราจะได้เรียนเรื่องอริยสัจสี่กันซึ่งความรู้อริยสัจสี่ในโรงเรียนก็จะประมาณว่าทุกข์ คือปัญหา สมุทัยคือสาเหตุของปัญหา นิโรธก็คือการดับของปัญหาแล้วก็มรรคก็คือวิธีการแก้ปัญหานะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วอริยสัจสี่นั้น ลึกซึ้งกว่านั้นมาก ตามไปดูกันเลย อริยสัจสี่เป็นสิ่งที่ พระพุทธเจ้าหรือตถาคตเป็น คนค้นพบ คืออริยสัจสี่นี้มีอยู่แล้ว แค่พระพุทธเจ้าเป็นคนค้นพบนั่นเอง ถ้าพูดง่ายๆก็คือเปรียบเหมือนไอน์สไตน์ใช่ไหม ไอน์สไตน์ เป็นคนคิดค้นทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษอ่า แล้วก็ความรู้ที่สำคัญที่พระเจ้าค้นพบนั่นก็คืออริยสัจสี่ ถ้าถามว่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรก็ต้องตอบได้เลยว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ คือใครก็ตาม ที่ตรัสรู้อริยสัจสี่ขึ้นมา จะเรียกว่าสัมมาสัมพุทธะ เป็นพระอรหันต์ ไม่ว่าจะออกไปเผยแพร่ศาสนาหรือไม่ก็ตามถ้าผู้ที่ไม่เผยแพร่ศาสนาจะเรียกว่า ปัจเจกพุทธเจ้า คำว่า พระพุทธเจ้า สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยประมาณว่าเป็นตำแหน่งนะไม่ใช่ตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย มีมาแล้วในอดีต เยอะมากนับไม่ถ้วนแล้วก็จะ มีต่อไปข้างหน้าในอนาคตอีกเยอะนับไม่ถ้วนเหมือนกัน คนที่จะเรียกว่าสัมมาสัมพุทธเจ้า สัมมาสัมพุทธะก็คือคนที่ตรัสรู้อริยสัจสี่นั่นเอง จริงๆทุกคนก็สามารถเป็นอริยเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นะถ้าคุณตรัสรู้อริยสัจสี่ได้นะ คือ ความรู้เรื่องอริยสัจสี่นั้นจะต้องหายไปจากโลกนี้ก่อนนะอ่าแล้วคราวนี้อยู่ๆคุณก็คิดค้นขึ้นมารู้ขึ้นมานั่นแหละ บุคคลคนนั้นแหละเรียกว่าสัมมาสัมพุทธะอันนี้ให้เข้าใจว่า สัมมาสัมพุทธเจ้าหรือตถาคตนี่คือใคร ข้อแรกก็คือทุกข์ใช่ไหมครับ ทุกข์ทุกข์นี่คืออะไร เราแบ่งเป็น ทุกข์ทางร่างกายใช่ปะ ทุกข์ทางร่างกายความเจ็บไข้ได้ป่วยความ ความหิวความกระหายพิการอะไรเงี้ยทุกข์ทางร่างกายทุกข์ทางจิตใจก็มีเยอะแยะมากมายใช่ไหมฮะความเศร้าโศกเสียใจความร่ำไรรำพันความ ไม่สบายใจ ทั้งหลายความพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักที่พอใจทั้งหลายเนี่ย ความคับแค้นใจ เนี่ยเป็นทุกข์หมด นี่คือทุกข์ แล้ว ท่านสรุปว่า อุปทาน ในขันธ์ทั้งห้า เรียกว่ากองทุกข์อ้าว อุปทานขันธ์ห้า อันเนี้ยคีย์สำคัญของทุกข์เพราะว่าสิ่งที่พูดมา ความไม่สบายกายความไม่สบายใจทั้งหลาย ที่พูดมาทั้งหมดเป็นเพราะ อุปทานขันธ์ห้า นั่นเอง ดังนั้นเราต้องมารู้จักคำว่าขันธ์ห้าซะก่อน อุปทานคือแปลว่าอะไรอุปทานก็คือการยึดติด ขันธ์ห้า มันจะมีทั้งหมดประกอบด้วยห้าอย่าง ก็คือ อุปทานขันธ์ห้าหมายความว่าการยึดติดในขันธ์ทั้งห้าอืมอ่าขันธ์ทั้งห้านั้นมีอะไรบ้าง ข้อหนึ่งเลยก็คือรูป รูปในที่นี้ก็คือถ้าภาษาอังกฤษน่าจะแปลว่า body เนาะร่างกาย ก็คือร่างกายของเราก็คือรูปหนึ่ง สอง เวทนา ความทุกข์ความสุขความไม่ทุกข์ไม่สุขนี่คือเวทนา จะเริ่มไปอยู่ในเขาเรียกว่านามธรรมละใช่ อ่าขันธ์ห้ามันจะมีรูปกับนามใช่ป่ะ อ่า รูปก็คือรูป มันก็คือขันธ์ขันธ์แรกก็คือรูป ส่วนนามมันจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ขันธ์ อ่า ในนามมันแรกก็คือเวทนาที่บอกไป อันที่สาม ก็คือสัญญา สัญญาคือความจำได้หมายรู้ทั้งหลาย ก็เหมือน memory ป่ะเอออะไรประมาณนั้น ต่อไปขันธ์ที่สี่คือสังขาร สังขารคือการปรุงแต่ง การปรุงแต่งคือการคิดการปรุง การคิดวิเคราะห์แยกแยะอะไรก็ตามแหละอันนี้ก็ต้องใช้สังขารใช่ไหมล่ะเออ อันที่ห้าวิญญาณ วิญญาณคือธาตุรับรู้รับรู้ในขันธ์ทั้งทั้งสี่ที่กล่าวมา ใช่ไหมอ่าถ้าเกิดขันธ์ทั้งสี่ อ่าไม่มีการรับรู้ มันก็ไม่ครบขันธ์ห้า มันก็ไม่เป็นการรับรู้ไม่มีตัวรับรู้ไม่มีตัวไปจับ ทั้งสี่ขันธ์ นะ นี่คือขันธ์ห้า แล้วความทุกข์มันเกิดจากการที่เรามีอุปทานก็คือความยึดติดในขันธ์ทั้งห้านี่แหละ อ่าทุกคนมีทุกคนก็เลยทุกข์ไง นี่คืออันที่หนึ่งของอริยสัจสี่ก็คือทุกข์ ทุกข์ ประกอบด้วยความยึดติดในขันธ์ทั้งห้าอ่ะ ทำไมโรงเรียนไม่บอก <laughs> อยู่ในโรงเรียนนะไม่รู้เลยเออก็ประหลาดดีนะทั้งที่ทุกคนมีใช่ไหมห้าขันธ์เนี่ยทุกคนมีครบเลยเออไม่ว่าชาติไหนภาษาไหนศาสนาไหนทุกคนมีห้าขันธ์เนี่ยต่อไปนะครับสมุทัย สมุทัยคือการเกิดของทุกข์ นิโรธก็คือการดับของทุกข์มันจะมาคู่กันการเกิดกับการดับนะ ใช่ การเกิดของทุกข์ จำได้ไหมทุกข์คืออะไรคืออุปทานขันธ์ห้า การเกิดของขันธ์ห้านั่นเอง โอ้โห มัน มันคือวิชาของจักรวาลวิชาของการเกิดของชีวิต เนาะมันสำคัญมากทำไมไม่บอก <laughs> ทำไมผมไม่รู้ โอเคมีอะไรบ้างสมุทัยก็เริ่มจากเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูปเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปทาน เพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยการอย่างนี้นี่แหละคือ สมุทัยเหตุเหตุแห่งการเกิดทุกข์อ่ะมันจะมีคำศัพท์บาลี ยากๆอยู่เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเพราะว่า ถ้าเกิดคนไม่เคยศึกษานะเขาก็จะงงว่าไอ้ สิ่งนี้มันคืออะไรเริ่มจากอวิชชา แล้วกันตั้งแต่ตั้งแต่ข้อแรกอืม เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายใช่ป่ะเออ อวิชชาคืออะไรอวิชชานั่นก็คือการไม่รู้ในอริยสัจสี่นั่นเอง การไม่รู้ มันทำให้เกิดสังขาร ทั้งหลาย ก็คือการปรุงแต่งทั้งหลายแหละเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยใช่ไหมจะมีวิญญาณ พอมีการปรุงแต่งแล้ววิญญาณจึงเกิดขึ้นเอ้าวิญญาณในที่นี้ไม่ใช่ผีเด้อ <laughs> ที่บอกไปแล้วว่าวิญญาณคืออะไรใน ทุกข์ในในหัวข้อของทุกข์ใช่ไหม ทุกข์ก็คือ อ่ามันจะมีทุกข์ก็คืออุปทานขันธ์ห้าใช่ไหมวิญญาณก็เป็นหนึ่งในขันธ์ทั้งห้า วิญญาณก็คืออะไรวิญญาณก็คือ อ่าธาตุรับรู้ก็คือสิ่งที่ ไปรับรู้ในสี่ขันธ์ก่อนหน้านี้ก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารอ่าถ้าไม่มีวิญญาณไปรับรู้อ่ะ เออมันก็ไม่ได้ วิญญาณก็คือธาตุรับรู้ไม่ใช่ผี สิ่งที่เรียกว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง มันคือสิ่งเดียวกันนะ เออ มันแค่เกิดขึ้นคนละ คนละขณะเท่านั้นเองอืมต่อไป เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เมื่อมีสิ่งรับรู้แล้วอ่ะมีธาตุรับรู้แล้วนามรูปจึงเกิดขึ้นนามรูปคืออะไร นาม นามก็อย่างที่ว่าแหละ ใช่ไหมนามก็มีเวทนาสัญญาสังขารใช่ไหมรูปก็มีรูปใช่ไหม body ใช่ไหมร่างกายอ่ะเออ นี่แหละ ถ้ามี วิญญาณขึ้นมานามรูปก็เกิดขึ้นอ่า คราวนี้ เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะเอาแล้ว นามรูป ใช่ไหม นามรูปครบ ก็มีสลายตนะสลายตนะคืออะไรงงอะสิ อายตนะ สลายตนะก็คืออายตนะภายนอกหกภายในหกอ้าว อายตนะภายในคืออะไร อายตนะภายในก็คืออ่าก็มีตาหู จมูกลิ้น กาย แล้วก็ ใจใช่ไหมนี่คือ อายตนะภายใน ส่วนอายตนะภายนอกก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแล้วก็ธรรมารมณ์ ธรรมารมณ์ก็อย่างเช่นอะไรความรู้สึกดีใจเสียใจความรู้สึกไม่ชอบความรู้สึกชอบอะไรเงี้ยมันคือธรรมารมณ์ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ พอเรามีสลายตนะที่พูดมาเมื่อกี้ครบแล้วใช่ไหม ก็เลยมีผัสสะ ก็เลยมีสิ่งมากระทบ พวกนี้ได้ มันก็เลยเกิดผัสสะขึ้น ยกตัวอย่างก็แล้วกัน เราเดินห้างเราเดินห้างไปเจอไอศครีม ผัสสะ จากไอศครีมก็เข้ามากระทบเราปั๊บ อยากกินนะเป็นผัสสะละเขามาด่าเราปั๊บเป็นผัสสะละใช่ไหม คราวนี้เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะผัสสะกระทบปั้ง เกิดความสุขความทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ นะ เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา พอเรามีความ ทุกข์ความสุขความไม่ทุกข์ไม่สุข เราก็เลยเกิดตัณหาตัณหาคือความทะยานอยาก ขึ้นมา ใช่ไหมล่ะ ถ้าทุกข์เราก็อยาก อยากอะไรอยากสุขอ่าถ้าเกิดเรา สุข เราก็อยากให้สุขนี้ ไม่หายไป ถ้าเกิดเราไม่ทุกข์ไม่สุข เราก็อยากจะให้มันสุขใช่ไหมล่ะอืม มันก็เลยเกิดตัณหาความทะยานอยากขึ้นมาอืม เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทาน พอเรามีความทะยานอยากเราก็เลยมีความยึดติด อุปทานคือความยึดติด เพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพเมื่อมีความยึดติดแล้ว ภพก็จึงเกิด ขึ้นภพคืออะไร ภพคือสถานที่เกิด เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ภพคือสถานที่เกิด ชาติคือการเกิด นะ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน พอเราเกิดปั๊บเราแก่ไหมเราแก่ โสกะปริเทวะไม่โศกเศร้าไม่ลำไรลำพันธ์ไหม ทุกขโทมนัสไหม อ่าทุกข์เสียใจความไม่สบายใจทั้งหลายเกิดขึ้นครบเลย แก่ตายความไม่พอใจไม่สบายใจครบ เพราะเรามีชาติคือการเกิดเพราะเราเกิดเราก็เลยได้ทุกข์พวกนี้ครบถ้วน นะ นี่คือสมุทัย ที่แท้จริง ส่วนนิโรธนิโรธแปลว่าการการดับเหมือนกับ สมุทัยแต่เป็น เหตุของการดับอ่า อ่าเดี๋ยวจะ ไล่ให้ฟังมันจะคล้ายๆกันแต่มันเป็น สายดับ เพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะเพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาเพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ นี่คือนิโรธที่แท้จริง นี่คือการ ดับของทุกข์ ที่แท้จริง ที่เขาไม่สอนเราอ่ะทำให้เราไม่รู้แล้วก็ ตีความ ตีความไปเป็นในทางโลกิยะไปไปทางโลกไป ทางธรรมเนี่ยเราไม่รู้ทางจิตวิญญาณ spiritual อะไรเงี้ยเราไม่รู้เลยเออ พอเราเจอทุกข์จริงๆเนี่ยเราก็เราก็จัดการไม่ได้อ่ะ ข้อต่อไปข้อสุดท้ายของอริยสัจสี่ก็คือมรรค มีองค์แปด มรรคก็คือวิธี ของการดับทุกข์วิธีการพ้นทุกข์ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ สอง สัมมา สังกัปปะ คือความดำริชอบ สัมมาวาจา คือการพูดจาชอบ สัมมากัมมันตะ คือการงานชอบ สัมมาอาชีโว การเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ สัมมาสติความระลึกชอบสัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบ อืมงงงงใช่ไหม <laughs> เออผมก็งง สัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบความเห็นอะไร <laughs> เห็นอะไรกูเห็นอยู่แล้วเนี่ยกูก็ชอบอยู่แล้วงงไหมเห็นอะไร สัมมาทิฏฐิ คือความเห็นที่ถูกต้อง ความเห็นที่เป็นไปเพื่อความดับทุกข์ นี่คือความเห็นที่ถูกต้อง ยกตัวอย่างก็ได้ ความเห็นเรื่องกรรมทิฏฐิเรื่องกรรมสี่อย่าง ก็คือ กรรม สุขทุกข์และกรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล สุขทุกข์และกรรมไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาล สุขทุกข์และกรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นและตนเองบันดาล สุขทุกข์และกรรมไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆเนี่ยนี่คือ สัมมาทิฏฐิเรื่องกรรมสี่อย่างอ่ะนี่คือยกตัวอย่าง คือสัมมาทิฏฐิผมมองว่าการที่จะได้มาซึ่งสัมมาทิฏฐิคือการจะต้องได้สดับ ฟังคำของตถาคต ถ้าไม่ได้สดับฟังคำของตถาคตอ่ะ สัมมาทิฏฐิไม่เกิด ต่อไปสัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ ความดำริชอบก็คือความคิด ความคิดที่ดี ความคิดที่ เป็นไปทาง กุศล ง่ายๆเลยคือดับความคิดที่เป็นอกุศล อกุศล คือการพยาบาทเบียดเบียนทั้งหลาย ดับมันไปพอดับอกุศลปั๊บ เราจะ ความคิดเราจะเป็นความคิดที่เป็นกุศลสัมมาวาจา พูดจาชอบ ไม่พูดเพ้อเจ้อสอดเสียดนินทาใช่ไหมล่ะยุยงให้เขาแตกกันสัมมากัมมันตะ การงานชอบ การทำงานของเรา มันผิดศีลไหมอ่ะ มันฆ่าสัตว์ไหมเบียดเบียนสัตว์ไหม มันเป็นลักทรัพย์ไหมมันประพฤติผิดในกามไหม มัน พูดโกหกไหมมัน มึนเมาเปล่า ถ้าเกิดมัน มันไม่มีพวกนี้ก็คือการงานชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบได้มาซึ่งโภคทรัพย์ที่มาหล่อเลี้ยงกายเนี่ย เราทำถูกต้องไหม เราทำผิด อกุศลกรรมบทไหม เราทำผิดศีลห้าไหมถ้าทำไม่ผิดแสดงว่า เรามีสัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะคือความเพียรชอบ เรามีความเพียรเพื่อที่จะไปสู่การพ้นทุกข์ไหม ถ้าความเพียรที่เราทำทำไปเพื่อ อย่างอื่นนอกจากโลกุตระ นั่นคือไม่ใช่ความเพียรชอบนะ ท่านอุปมาว่าการงาน กิจการการงานที่ทำในทางโลกอ่ะเปรียบเสมือนน้ำหยดสองหยด ในมหาสมุทร ความสำคัญน้อยมาก ความพยายามความเพียรเพื่อที่จะหลุดพ้นความเพียรที่จะทำเพื่อ เดินตามมรรคมีองค์แปด นั่นแหละมันถึงจะเท่ากับ น้ำ ทั้งห้วงมหาสมุทร ความเพียรที่จะ หลุดพ้นความเพียรที่จะ ออกจากความทุกข์อ่ะ สัมมาสติ คือความระลึกชอบ มีสติอยู่ตลอด สติสำคัญยังไงทุกคนก็รู้เนาะอืมสัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบ อืม เราเอา ความจดจ่อเราเอาความโฟกัสนั้นไปไว้ที่ไหน ถ้าไปไว้ในทางโลกโลกิยะ มันก็ไม่ใช่สัมมาสมาธิ ถ้าเราเอา สมาธิความจดจ่อความโฟกัสไปอยู่ที่โลกุตระ คือ หนทางของการพ้นทุกข์เนี่ย นั่นแหละคือความ สัมมาสมาธิ มรรคมีองค์แปด ย่อยออกเป็นสามอย่าง ก็คือศีล สมาธิปัญญา ในส่วนของศีลจะประกอบด้วยสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ ในส่วนของสมาธิ นั่นก็คือสัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ในส่วนของปัญญาคือสัมมาทิฏฐิ และก็สัมมา สังกัปปะ อริยมรรคมีองค์แปดย่อเหลือศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญาย่อเหลืออะไร ย่อเหลือสมถวิปัสสนา สมถวิปัสสนา ย่อเหลือสติปัฏฐาน จะมีทั้งหมดสี่อย่าง กายเวทนาจิตธรรม ซึ่งอานาปานสติก็อยู่ใน สติปัฏฐาน ที่ว่าด้วยเรื่องกาย เพราะฉะนั้น การทำอานาปานสติ จะเป็นการเดินมรรคที่ครบถ้วน อานาปานสติก็แค่รู้ลมหายใจ ท่านบอกว่า เธอมีสติหายใจออก มีสติหายใจเข้า เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น พูดง่ายๆก็คืออานาปานสติก็คือการรู้ลมหายใจเข้าออก อ่า การที่รู้อริยสัจสี่นั้น มีข้อดียังไง ผลดียังไง นั่นก็คือการทำให้ เราเป็นอมตะ อมตะคือความไม่ตาย ทำไมถึงเราไม่ตาย เพราะเราไม่เกิด นี่คือจุดสูงสุดของ ศาสนาพุทธ